สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับสมเด็จตะกั่วหลัง ลายสารนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลายท่านจะเรียกว่าสมเด็จตะกั่วรุ่นสามนะครับสำหรับลายสารด้านหลังนะครับหลายท่านอาจเข้าใจผิดว่าเป็นลักษณะลายเสือสารแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับเป็นลายงาสารนะครับแบบพัดยศสายวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีการแจกลักษณะเป็นลาย งาช้างสารนะครับถวายให้กับ พระผู้ใหญ่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็เคยได้รับพระราชทาน พัดยศที่เป็นงาช้างแกะมาแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้อาจารย์กิจจาวาจาสัตย์ก็เป็นลูกศิษย์สายวัดหนังก็เลยเอาลักษณะงาสารเนี่ยมาไว้อยู่ด้านหลังพระสมเด็จตะกั่วเพื่อเป็นเอกลักษณ์ หรือว่าเป็นลักษณะเด่นของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับพระเครื่องจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือนงาสารนะครับแล้วก็เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะส่วนด้านล่างจะมีการต่อโค้ดอยู่ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด ประมาณ หนึ่งพัน องค์นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับมีค่าประหลอดอยู่ด้วยตรงองค์พระนี่ครับ อีกองค์หนึ่งก็จะมีการตอกโค้ดตรงนี้เหมือนกันนะครับบางองค์ก็จะตอกณอีกตรงนี้นะครับแต่โดยทั่วไปจะตอกตรงนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับนี่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่ด้วย พิจารณาโดยง่ายนะครับนี่ ดูอย่างนี้นะครับเป็นหลักเลย หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีแบบนี้อยากแบ่งปันผมกินตลาดพลูยินดีรับเช่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับส่วนวันนี้ผมกินตลาดพลูขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ